เช้านี้ก็จะเป็นการ วิ่ง ระยะทาง สิบ กิโลนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นซ้อมวิ่ง เช้ากับเย็น นะครับ ก็อุณหภูมิเมื่อกี้ออกมา สิบเก้า องศา ตอนนี้ก็ประมาณ เพิ่มมาหน่อยก็เหลือ ยี่สิบ องศาครับ ก็ ครับ ตอนนี้วิ่ง สิบ กิโลพยายามวิ่ง ไม่ให้เกิน หกสิบ นาที นะครับ ให้มันเร็วขึ้น ไปกันเลยครับ นี่จะครบ สอง กิโลแล้วครับ ก็ควบคุมเพจเฉลี่ยให้อยู่ที่ หกกว่า อันนี้ได้ สอง กิโลแล้ว อันนี้ สอง กิโลแรกเพจเฉลี่ยที่ หกจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ตอนนี้ต้องพยายามลดลงเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ จะครบ สี่ กิโลแล้วครับ เดี๋ยว ต้องหยุดพักกิน กินน้ำหน่อย สี่ กิโล ลดเพจมาได้ ห้าจุดห้าเก้า แล้วครับ สี่ กิโลหยุดกินน้ำแป๊บหนึ่งฮะ ต้อง ควบคุมเวลาหยุดกินน้ำด้วย นี่ครบ ห้า โลแล้วครับ ใช้เวลาไป ประมาณ ยี่สิบเก้า นาที ห้า โลหลังนี่ต้องให้ได้ประมาณ ยี่สิบแปด นาที วิ่งมา ตอนนี้ครบ สิบ โลแล้วครับ เพจวิ่งเพจเฉลี่ยอยู่ที่ห้าประมาณ ห้าจุดสี่สี่ ใช้เวลาไปประมาณ ห้าสิบเจ็ด เกือบ ห้าสิบแปด นาที มีเวลา รวมเวลา ทานน้ำแล้วก็ หยุดนิดหน่อย เหนื่อยครับ ก็พยายามทำ สิบ กิโลให้ได้ ห้าสิบ นาที วันนี้ก็ ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะมีวัน ตั้งใจว่าวัน เสาร์หรืออาทิตย์นี้ก็จะวิ่งประมาณ สามสิบสี่ โล เหนื่อยครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ